ออกรอบแบบไม่ต้องง้อแคดดี้เพราะเรามี Garmin Approach S หกสิบสอง ตัวนี้ครับ สวัสดีครับพบกับปั๊กกันเช่นเคยครับวันนี้ปั๊กจะมาพูดถึงกีฬากอล์ฟกันครับนักกอล์ฟกับแคดดี้นะครับผมเป็นของคู่กันนะครับเพราะแคดดี้เนี่ยจะบอกทั้งเรื่องระยะหลุมนะครับผมสภาพสนามทิศทางลมแม้กระทั่งการเลือกใช้ไม้ในการตีแต่ละครั้งครับผมและตอนนี้นะครับปั๊กจะพามาทำความรู้จักกับแคดดี้คนใหม่ประจำตัวของคุณอย่าง Garmin Approach S หกสิบสอง ตัวนี้ครับวันนี้ปั๊กจะพามาทำความรู้จักกับ Garmin Approach S หกสิบสอง กันว่ามีคุณสมบัติพิเศษอย่างไรบ้างตามมาดูกันได้เลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในกล่องของ Garmin Approach S หกสิบสอง กันครับว่ามีอะไรบ้างครับอันดับแรกคือตัวนี้เลยตัวนาฬิกา Garmin Approach S หกสิบสอง ตัวนี้นะครับผมก็จะอยู่ในกล่องด้วยนะครับส่วนตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นคู่มือนะครับผมของ Garmin Approach S หกสิบสอง เป็นแบบ Quick Manual ซึ่งมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะครับสามารถศึกษาเรียนรู้ได้ในคู่มือนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีสายชาร์จตัวนี้ครับเป็นสายชาร์จของ Garmin Approach S หกสิบสอง ครับที่สามารถใช้ได้กับหลายๆรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็น Forerunner Fenix นะครับผมหรือ Venu นะครับก็สามารถใช้สายชาร์จตัวนี้ได้เป็นหัวแบบเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์นะครับผม Beat Yesterday นะครับผมน่าเป็นคำขวัญของทาง Garmin เขาครับนี่แถมสติกเกอร์มาให้ด้วยนะครับสวยๆนะครับสามารถเอาไปแปะนะครับเป็นคำขวัญประจำตัวของเราได้เลยนะครับนี่นะครับผมต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเจาะกันที่ตัวเรือนของ Garmin Approach S หกสิบสอง กันครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับวัสดุเลนส์เป็น Corning Gorilla Glass สาม Corning Gorilla Glass สาม ตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษคือสามารถมองเห็นได้แม้ในที่กลางแจ้งเหมาะกับกีฬากลางแจ้งไม่ว่าจะเป็นกอล์ฟวิ่งว่ายปั่นครับตัวนี้ครับวัสดุกรอบครับเป็นเซรามิกครับมีความพรีเมียมนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงด้วยตัวสายเป็นสายซิลิโคนครับแบบ Quick Fit ยี่สิบสองมิลลิเมตรครับและตัวนี้นะครับหน้าจอนะครับขนาด สี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรครับตัวนี้เป็นทัชสกรีนด้วยเราสามารถควบคุมโดยใช้นิ้วของเราสัมผัสได้เลยตัวนี้น้ำหนักนะครับอยู่ที่ หกสิบเอ็ด กรัมครับสามารถกันน้ำได้ ห้าสิบ เมตรนะครับหรือ ห้า เอ ที เอ็ม ครับต่อมาเรามาดูที่แบตเตอรี่กันครับแบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนครับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษครับก็คือชาร์จไวครับใช้งานได้นานและอายุการใช้งานได้งานหลายปีเลยตัวนี้นะครับสำหรับ Approach S หกสิบสอง สามารถใช้ในโหมด Smart Watch ได้นานถึง สิบสี่ วันแล้วในโหมด จี พี เอส ไม่ว่าจะเป็นกอล์ฟว่ายน้ำวิ่งก็สามารถใช้ได้นานต่อเนื่องนะครับ ยี่สิบ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวครับอันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ของ Garmin Approach S หกสิบสอง ครับเดี๋ยวมาดูกันที่เรื่องฟังก์ชันการใช้ชีวิตประจำวันและกีฬากันดีกว่าครับมาดูที่ฟังก์ชันการใช้ชีวิตประจำวันกันครับมีฟังก์ชันครบถ้วนเลยไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจ step เก้า แคลอรี่ สมรรถนะในเรื่องกอล์ฟก็มีนะครับ Body Battery Oxygen Pulse ก็มีครับ ก็จะคล้ายๆกับรุ่น Forerunner หรือ Fenix เลยนะครับ ที่มีครบในฟังก์ชันพื้นฐานตัวนี้ครับ นอกจากฟังก์ชันกอล์ฟแล้วยังมีฟังก์ชันอื่นๆในโหมดกีฬาไม่ว่าจะเป็นวิ่ง เดิน ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน หรือ cardio ครับ ก็คือจะบอกว่า Approach S หกสิบสอง ตัวนี้นะครับ อาจจะมีกีฬาเยอะมากกว่ากอล์ฟนะครับผมแต่ถ้าจะเทียบเรื่องกีฬาเนี่ยให้เท่ากับ Forerunner หรือ Fenix เนี่ยอาจจะยังไม่เท่านะครับในเรื่องของค่า performance ในการวิ่งหรือการปั่นจักรยานหรือการว่ายน้ำนะครับ แต่ถ้าสมมติเป็นคร่าวๆอย่างเช่น จับ จี พี เอส นะครับ จับ heart rate จับความเร็วครับ ตัวนี้สามารถทำได้ในกีฬาอย่างเช่นวิ่ง ว่ายน้ำหรือปั่นจักรยานครับ ฟังก์ชันในโหมดกีฬานอกจากกอล์ฟแล้วยังมีฟังก์ชันอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นวิ่ง จักรยาน ว่ายน้ำ cardio stretching ก็จะมีเป็น multi-sport คล้ายๆกับ Garmin Forerunner หรือ Garmin Fenix เลย แต่ว่าตัวนี้ค่าเฉพาะเจาะจงค่า performance ค่า ที ดี Training Effect วี โอ ทู Max ตัวนี้จะไม่มีนะครับ สามารถจับได้คร่าวๆ อย่างเช่น ระยะทาง เรื่องระยะเวลา เรื่องความเร็วนะครับ เพราะว่า Garmin Approach S หกสิบสอง ตัวนี้จะไปเน้นนะครับในส่วนของเรื่องกีฬาของกอล์ฟครับ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันของกอล์ฟกันดีกว่า ว่ามีอะไรบ้างครับ มาดูที่ฟังก์ชันของกอล์ฟกันครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Garmin Golf เพื่อให้ใช้งานอย่างสะดวกแล้วง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย สามารถดาวน์โหลดสนามกอล์ฟได้มากถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน สนามกอล์ฟ แล้วยังสามารถค้นหาสนามกอล์ฟที่อยู่ใกล้ตัวคุณง่ายๆ นิดเดียวเองครับ สามารถเป็นแคดดี้ประจำตัวคุณได้โดยที่บอกสภาพสนามอย่างละเอียด บอกว่าจุด tee off และหลุมอยู่ห่างกันระยะเท่าไหร่ บอกเลยครับว่าหลุมนี้มีพาร์เท่าไหร่ โชว์เลยครับว่าแฟร์เวย์กรีนเวย์อยู่ตรงไหนบ้าง บริเวณไหนบ้าง บริเวณไหนมีบังเกอร์ มี โอ บี ก็สามารถบอกได้ครับ โดยผ่านระบบ จี พี เอส สามารถแสดงผลครับ อย่างละเอียดเลยเป็นภาพสีด้วยนะครับทำให้คุณเห็นสภาพสนามที่คุณยืนอยู่ได้อย่างชัดเจนครับ สามารถบอกทิศทางลมแบบเรียลไทม์โดยเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน Garmin Connect ได้แอปพลิเคชัน Garmin Connect จะส่งข้อมูลของทิศทางลมผ่านระบบ จี พี เอส เข้ามาสู่ Garmin Approach S หกสิบสอง ตัวนี้ เราสามารถดูที่นาฬิกาได้เลยครับ ว่าลมพัดไปทางไหน เพียงแค่เราหันหน้าไปทางหลุม นาฬิกาก็จะบอกเลยครับ จุดที่เราควรจะตีไปแล้วในแผนที่สภาพสนามนะครับ ก็ยังสามารถดูได้ครับว่าลมพัดผ่านไปทางไหนครับ ตีสบายแบบไม่ต้องกลัวบังเกอร์หรือ โอ บี เพราะเรามีฟังก์ชัน Hazard View คือสามารถบอกอุปสรรคได้ครับว่าระหว่างที่ที่คุณอยู่กับอุปสรรคระยะทางมันห่างกันแค่ไหน แล้วตัวหลุมบังเกอร์ตัวนั้นมีระยะแค่ไหน แล้วจะบอกจุดที่คุณควรจะตีเลี่ยงด้วยครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณตีลงบังเกอร์แล้ว ก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะเรามีฟังก์ชัน Pinpointer ที่สามารถบอกตำแหน่งของหลุม ในขณะที่คุณตีจากจุดบอด จุดบังเกอร์นะครับผมเพื่อให้คุณตีได้ถูกทิศทางด้วยครับ Approach S หกสิบสอง ยังมีอุปกรณ์เสริมอย่าง ซี ที สิบ ด้วย ที่สามารถติดที่ด้ามจับไม้กอล์ฟของคุณใช้ฟังก์ชัน Auto Shot คือสามารถบอกระยะหลาได้ สามารถบอกได้เลยครับว่าระยะนี้คุณควรใช้ไม้ไหน สามารถบันทึกวงสวิงของคุณได้ด้วยนะครับ สามารถบันทึกสกอร์ของคุณได้ บันทึกสกอร์ของคุณกับเพื่อนของคุณได้ แล้วยังสามารถ tracking ระยะทางจากคุณไปสู่ลูกกอล์ฟแบบเรียลไทม์เป็นเหมือนแคดดี้ของคุณเดินตามคุณได้อย่างตลอดเวลาครับ Approach S หกสิบสอง กับราคาพิเศษตอนนี้ปกติแล้วราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดราคาพิเศษเหลือเพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท กับรุ่นที่มี ซี ที สิบ แถมมาด้วยอีก สาม ตัวโดยปกติแล้วราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้ลดเหลือเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครที่สนใจ Approach S หกสิบสอง สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอลรินช็อป ดอท คอม มีทั้ง Shopee มีทั้ง Lazada และช่องทางอื่นๆทางออนไลน์อีกมากมาย Instagram ของเราก็มีนะครับ แต่ใครนะครับที่สนใจอยากจะดูสินค้าตัวจริง Garmin Approach S หกสิบสอง สามารถมาที่หน้าร้านของเราได้ทุกสาขาเลย ตอนนี้มีวางจำหน่ายครบเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่นธรรมดา หรือรุ่นที่มี ซี ที สิบ แถมมาด้วย และสุดท้ายนี้ครับ ขอฝากไว้นิดนึงครับ กับรายการรีวิวสินค้าดีๆของปลั๊กกับน้องเจมส์นะครับ อีกคนนึงนะครับ เราจะมีสินค้าดีๆมานำเสนอกันอีกเช่นเคยนะครับ อย่าลืมติดตามชมกับเราสองคนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ